สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่ที่งาน REV Warehouse Sale นะครับ Mega Bangna จัดตั้งแต่วันนี้เลยนะ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ มาดูซิเราเจอรองเท้ารุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ REV Warehouse Sale Mega Bangna จัดวันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ Nike Vaporfly 3 ราคาเท่าไหร่ 6,240 บาทเอาลด 20% นะ สายซิ่งนะครับ ตัวที่หลายๆคนชอบกันนะครับ คู่นี้ก็เป็น Infinity Infinity ลด 20 4,800 นะครับนี่กองนี้ลด 30 Zoom Fly 5 นะครับ สีม่วงเลย Zoom Fly 5 สีม่วง จากราคาเท่าไหร่ล่ะ จาก 5,900 เหลือ 4,130 บาทนะครับ มี Invincible Run รุ่นที่ 3 ด้วยสีแดงนะ 30% เหลือ 4,620 นะครับ ผมอยู่ที่งาน REV Warehouse Sale Mega Bangna ครับเพื่อนๆครับ วันที่ 22 มีนาวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับเพื่อนๆครับ แวะมากันได้ Mega Bangna ครับ ชั้น 1 เลย นี่ Vaporfly 3 5,460 บาท ลด 30% นะครับ สีนี้นะดูซิมีรุ่นไหนอีกบ้างน่าสนใจ อันนี้เป็น Alphafly 2 นะครับ Alphafly 3 ไม่มีนะ บอกไว้ก่อนนะฮะ Zoom Fly 5 เหมือนกันครับ สีขาวลด 30เหลือ 4,130 บาทนะครับกองนี้ลด 40ไหมลด 40% Alphafly 2 สีดำ สีแดงตัดแบบนี้เหลือ 5,640 บาท นี่เราก็ไม่ได้เจอรุ่นนี้นานแล้วนะ Tempo Next Percent นะครับ จาก 7,000 ลด 40 เหลือ 4,200 นะครับหลายๆคนสงสัยอยู่ที่งานไหน REV Warehouse Sale ครับ Mega Bangna ครับ จนถึงวันที่ 31 มีนานะเปกัสซัสรุ่นที่ 40 3,780 บาท ลด 40 นะครับ กองนี้บ้างดีกว่า กองนี้ลด 50% เลยนะ แต่ก็จะเหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วล่ะ คู่เล็กๆ เอาจริงๆ ใครเท้าเล็กๆ ลองมาดูเผื่อมีไซส์นะครับ Next Percent 2 นี่ลด 50% เลยนะครับ จาก 8,100 เหลือ 4,050 บาท เหลือแต่คู่เล็กๆแล้วล่ะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมข้ามมานิดนึง มีอีกแบรนด์หนึ่งอ๋อ ตรงนี้มี 70 ด้วยเหรอ 70 นี่เป็นคู่เล็กๆหมดเลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ จากบัตรเครดิตด้วยนะครับ KTC รับกระเป๋าด้วยเมื่อซื้อครบ 5,000 บาท อ๋อ เยี่ยม นี่ถัดมา Puma บ้างครับ Puma Deviate Nitro 2 Marathon Series ครับ ลด 30% จาก 7,400 เหลือ 5,180 บาทนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเหมือนกันนะ เหลือ 4,400 อันนี้อะไรอีกล่ะ อ๋อ โทษทีเพื่อนๆครับ อันนี้เป็น Nitro Elite 2ผมผิดไป อันนี้ Nitro Elite 2 นะ จะเหลืออยู่ 5,100 นะครับ ส่วนคู่นี้เป็น Deviate Nitro 2 สีเหมือนกันเลย เลยงง 4,400 แล้วก็มี Fast R Nitro นะครับ ลดเท่าไหร่เนี่ย ป้าย 30% เหลือ 6,800 ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ มาดูรองเท้ามาช้อปปิ้งได้ที่ Mega Bangna ครับเพื่อนๆครับ ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะ โปรเขามีอะไรบ้างเนี่ย เซลล์สูงสุด 70 ซื้อ 4,500 รับเพิ่ม 300 ซื้อ 6,500 รับเพิ่ม 500 ซื้อ 9,500 รับเพิ่ม 1,000 แถมของด้วยนะครับ โอเค ไปละ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ่า